สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้พลอยจะมาทำเมนูที่ชื่อว่าปลากระพงผัดตะไคร้กันเลยค่ะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะวันนี้นะคะสำหรับปลากระพงของเรานะคะพลอยไปตลาดมาแต่เช้าซื้อมาตัวหนึ่งใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ประมาณเกือบ1โลนะคะ ให้แม่ค้าแล่ให้เรียบร้อยแบบนี้เอาแต่เนื้อแบบนี้แล้วก็เอาก้างออกให้เรียบร้อยแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาหั่นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้ทานง่ายๆนี่ค่ะ เนื้อเขาใสสีชมพูแบบนี้เลยบอกเลยน่าทานมากๆเลยค่ะสำหรับปลากระพงของพลอยในวันนี้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังของเขานะคะ เป็นปลากระพงขาวแบบนี้นะคะ ให้ดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ การทำแต่เนื้อแบบนี้ก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ เรียกว่านะคะทานง่ายนะคะ และนี่ค่ะ เน้นนะพลอยใช้แป้งมันนะคะ จะได้นุ่มนะคะ เวลาผัดจะเข้าเครื่องได้ดีนะคะ และตะไคร้ค่ะที่ขาดไม่ได้เลย จะใช้ประมาณ 8 ต้น แต่ว่าเอาแค่ครึ่งต้นเท่านั้นนะอวบๆอย่างนี้เลย แล้วก็พริกกระเทียมนะคะพลอยปั่นเรียบร้อยแล้วหยาบๆแบบนี้รวมกัน 4 ช้อนโต๊ะพริกแห้งนะคะ เอาไว้ใส่ด้วยแต่งหน้าด้วยเพื่อความแซ่บนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ใช้ประมาณ 4-5 ใบไปเก็บมาจากสวนเมื่อสักครู่เหมือนกันนะคะ เน้นนะคะอ่อนๆนะ แก่ไม่หอมต้องอ่อนเท่านั้นนะคะ น้ำมันหอยเห็ดของพลอยนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัว 1 ช้อนชานะคะ เครื่องปรุงมีเท่านี้เลยค่ะ เราเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ อันนี้เป็นกรรไกรสำหรับตัดอาหารนะพลอยจะเอามาตัดพริกแบบนี้สักประมาณ 4-5 เม็ด แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดใช้เยอะได้เลยค่ะ เอาไว้ใส่ลงไปในผัดด้วย แล้วก็แต่งหน้าด้วยเพื่อความแซ่บนะคะ แล้วก็หน้าตาดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วต่อไปค่ะใบมะกรูดนะคะ เรามาฉีกกันเลยนะคะ เวลาพอจะทำอาหาร พลอยจะไปเก็บที่ต้นใหม่ๆนะคะ เอาแค่ที่เราจะใช้นะคะ บอกเลยเก็บมาใหม่ๆแบบนี้โอ้โหแค่เด็ดก็หอมฉีกก็หอมนะคะ ของแบบธรรมชาติของบ้านเราเลยนะคะ นี่ค่ะ เหลือไว้แต่งหน้านิดหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาหั่นนี่ค่ะตะไคร้นะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะพลอยก็จะหั่นเอาแค่ครึ่งต้นนะ เพราะส่วนที่หอมที่สุดเขาจะอยู่ช่วงลำต้นด้านล่างประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ พอพ้นสีม่วงปุ๊บพอได้เลย เพราะว่าถ้าเริ่มขาวกลิ่นเขาน้อยนะคะ แข็งด้วยนะคะ สากด้วยนี่ค่ะปลากระพงนะคะพลอยใช้ครึ่งตัวกรีดตรงกลางนะคะ ตรงแผ่นด้านข้างของเขาแบบนี้นะคะพลอยจะกรีดเขาจะมีร่องอยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็จะหั่นพอดีคำพอดีคำแบบนี้นะคะ มันเยอะมากเลยค่ะเวลาทอดแล้วนะพลอยก็เลยจะใช้แค่ครึ่งตัวเท่านั้นนะ แต่หั่นแล้วก็จะหั่นให้หมดเลยนะคะ เรียกว่านะคะประมาณ 10 ชิ้นได้เลยนะแบบนี้นะคะ 10-12 ชิ้นได้เลยนะพลอยจะหั่นเป็นคำๆแบบนี้จะได้ทานง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่มีก้างด้วยนะคะ อันนี้ 12 ชิ้นได้เลยสำหรับตัวนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะคะ เรามาคลุกแป้งกันเลยพลอยจะเอาแป้งมาประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนี่เหลือๆนะ เพราะพลอยต้องการคลุกง่ายๆ แล้วก็เบาๆ แค่แตะๆแล้วก็สะบัดแป้งออกแค่นั้นเลย เพราะพลอยไม่ต้องการให้หนาเกินไปเดี๋ยวปลาไม่เข้าเครื่องนะคะ หรือถ้าไม่คลุกแป้งเลยปลาจะแข็งเกินไปนะ เอาคลุกแบบเบาๆ แล้วก็สะบัดออกแค่นั้นเลยค่ะนะคะ ในระหว่างนี้พลอยก็ไปตั้งน้ำมันรอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกอย่างเรียบร้อยแบบนี้พร้อมเข้าครัวกันเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วไม่ต้องควันขึ้นนะ เน้นแต่ว่าร้อนนะ นี่ค่ะ ค่อยๆหย่อนปลาลงไปเลยนะคะ แบบนี้อย่าหย่อนทับกันนะ เน้นนะ เดี๋ยวปลาติดกันแล้วสีไม่สวยไม่สม่ำเสมอนะคะ ค่อยๆหย่อนลงไปแบบนี้เขาไม่กระเด็นค่ะ เพราะเขามีแป้งนะ อย่าให้ทับกันแต่อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเลยนะ ตอนนี้ก็คือรอให้เขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะคะ เริ่มเหลืองเขาจะล่อนออกเองธรรมชาติ ห้ามห่างเขาเด็ดขาดเลยนะ บอกเลยอาหารทอดต้องอยู่ข้างๆเขาตลอดเวลาเลย ไม่งั้นเราไม่ทันนะ เขาไปเลยนะ นึกออกไหม เขาก็จะแบบเหลืองไวมากอะไรเงี้ยพลอยก็จะแบบเอาแค่แบบเริ่มเหลืองพอจะได้ไม่แข็งตักขึ้นได้เลย เห็นไหมสีเหลืองอ่อน สีทองเหลืองอ่อนเบาๆแบบนี้นะคะกำลังดีกำลังสวยเลยค่ะ เห็นไหมหน้าตาดีมากเลย ตักน้ำมันออกนะคะ เหลือไว้สักประมาณครึ่งทัพพีแบบนี้ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ พริกกระเทียมค่ะนะ พริกกระเทียมนะ ใส่ลงไป 4 ช้อนโต๊ะไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่า เราคั่วเขาไปแล้วเนี่ยมันจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะเหลือแค่2ช้อนโต๊ะเท่านั้นเองนะคะเปิดไฟเบาวงใดวงเดียวให้เขาหอมนะสำคัญนะคะพอเขาหอมได้ที่งวดแล้วใส่ตะไคร้ซอยลงไปเลยนะคะรวมแล้วประมาณ2ทัพพีแบบนี้คั่วตะไคร้ให้หอมให้งวดบวกกับพริกกระเทียมคั่วให้หอมให้งวดเช่นเดียวกันแต่ห้ามไหม้นะถ้าไหม้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็ขมด้วยใส่น้ำปลาลงไปเลยครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ราดขอบกระทะลงไปเลยอันนี้ปิดไฟก่อนนะผงนัวค่ะ1ช้อนชาน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะนะคะและนะคะซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะสุดท้ายน้ำมันหอยเห็ด3ช้อนโต๊ะไม่เยอะนะคะน้ำมันหอยเห็ดเขาจะไม่ค่อยเค็มนะคะอย่างอื่นพลอยใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่านั้นเองนะคะแล้วเราก็คั่ววงในไฟวงในวงเดียวค่อยๆคั่วเขาให้งวดแบบนี้นะคะเห็นไหมของพลอยจะไม่ไหม้เลยนะค่อยๆคั่วแบบนี้อาหารอร่อยแน่นอนค่ะนะคะนี่ค่ะได้ที่แล้วเห็นไหมเขาจะหายไปเลยครึ่งหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วแบบนี้เราก็เติมน้ำลงไปสักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะเติมทำไมคะเพราะต้องการให้เขามีน้ำซอสที่มีน้ำอยู่ด้วยนิดหน่อยเวลาเราใส่ปลาลงไปน้ำซอสของเราที่เราผัดไว้เนี่ยนะคะพริกกระเทียมตะไคร้เขาออกมาเขาก็จะกลิ่นเขาก็จะอยู่ในน้ำแล้วเขาก็จะไปเข้าอยู่ในตัวปลาอร่อยมากนะคะแล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปเลยค่ะครึ่งหนึ่งที่เราหั่นไว้เอาไว้ใส่แล้วก็เอาไว้แต่งหน้าด้วยนะสุดท้ายตอนนี้ทุกคนค่ะให้ใส่ปลาลงไปเลยและเร่งไฟให้แรงสุดไม่ต้องรีรอใดๆให้ใส่ใบมะกรูดอ่อนลงไปอย่างนี้ได้เลยแล้วก็เร่งไฟให้แรงอีกครั้งแบบนี้แล้วก็ผัดแบบเร็วๆไม่ถึง1นาทีแบบนี้บอกเลยหอมฉุน คลุ้งบ้านหิวกันอีกแล้วนะคะตอนนี้เห็นก็อยากทานมากๆเลยนะคะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยอย่าน้ำลายไหลนะอย่าจะบอกคือแบบว่า อร่อยมากทุกคนบอกเลยนะจริงๆนะคะนี่ค่ะตักใส่จานกันเลยสำหรับวันนี้นะคะปลากระพงผัดตะไคร้ของพลอยในวันนี้บอกเลยหน้าตาดีสีสวยแซ่บด้วยอร่อยด้วยแบบนี้นะคะยั้งใจไม่ไหวแล้วเราต้องไปทานกันแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะมาที่โต๊ะอาหารเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะขอปลากระพงคำใหญ่ๆโตๆแน่นๆใส่ทุกอย่างลงมาแบบนี้เลยค่ะ ปลาตะไคร้พริกใบมะกรูดแบบนี้ วันนี้พลอยจะทานกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เพิ่งจะหุงมาใหม่ๆเลย นี่นะคะ เราไปทานกันเลยนะคะ ไปดูกันว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ บอกเลยขอเครื่องแน่นๆนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ตักมาเลยคำที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่สามารถจะอ้าได้นะคะ ไปค่ะชิมกันเลย หิวเหลือเกินตอนนี้นะคะ นี่ค่ะรสชาติก็ปลาเขายังมีความนุ่มนะคะ มีความกรอบของการทอดเบาๆนะคะ เนื้อข้างในยังฉ่ำไม่มีกลิ่นคาวแต่อย่างใด หอมตะไคร้พริกกระเทียมและใบมะกรูดนะคะ ส่วนรสชาติเค็มหวานละมุนนะคะ ไม่โดดอย่างใดอย่างหนึ่ง แซ่บลงตัวกันนะกำลังดีนะคะ บอกเลยทุกคนค่ะต้องลองทำตามดูนะคะ และพลอยต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามคลิปพลอยแล้วก็มีคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักที่แบบพลอยอ่านแล้วบางทีพลอยก็ยิ้มไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย พลอยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามคลิปพลอยนะสำหรับวันนี้พลอยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าพลอยจะมีอะไรมาฝากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ